รอรอเขาโทรเขาไม่โทรมาสักที
อะไรออก
ให้หลวงพี่เดี๋ยวพาไปอันนี้ไปสมัครบอลใหม่
เอาตรงไหน
อืม
ตรง เซวันแหละแต่มันเป็นโรงงานบริษัทอะไรเนี่ย
อ๋อ
แมคโครน่ะหลวงพี่เห็นไหมฝั่งซ้ายน่ะตรงข้างศูนย์ฟอร์ดน่ะ
เออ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 
แล้วก็ดียุดยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
อันนี้มันไม่ถึงหรอก
เราได้ได้ไหม
ใส่สีทั้งเนี้ยเนี่ยสี่ถุง
แต่ไม่รู้พรุ่งนี้
ครับเราจะทำ น้ำยาล้างจานสูตร วัดบ้านนาครับ ล้างดีล้างทน ล้างแล้วมันแผบ
เป็นไงโยม
โอ้ยพวกหน้ามันแผบเลย ลูกช้างกินแล้วไรผมปากเลย
เอา
มึงดูได้ไปโดนมันถ่ายดีนะมึง มันเป็นหกสิบเฟรมอ่ะ
มันต้องคนไปทางเดียวกันเด้อ คนไปทางเดียวกันมันจะได้เป็นฟองมาก
เอาหน้าน้ำเลย
น้ำมะนาวมันมะกรูดเนี่ยทูนกระต้มไป นี่เขาเรียกว่ามีประโยชน์เนี่ยรู้ไหม จะเราไปซื้อเขามากี่ปีแล้วแม่ ทำเองเลยเนี่ย
คนอย่างนี้คนอย่างนี้ก่อน
อ๋อคนคนทางเดียวใช่ไหม
อ่า ครับคนไปทางเดียวเหมือนเรามันเรานั่นนั่นอ่ะมันจะเป็นฟองจะมันจะเจอ
อ่า
อย่าลืมน้ำหนึ่งขวดหน่อยใช้เป็นประโยชน์หน่อย
รุนไปช่วยกันด้วย
น้ำมาขวดนึง
น้ำ
เฮ้ยน้ำสะอาดน้ำสะอาดนู้นอ่ะ
เออน้ำน้ำน้ำฝนน้ำฝนนะ
อื ม
เราเอาหน้ามือได้
มาพอพอถ้ามันถ้าถ้ามันมันนั่งเกลือนะมันมันมันจะแตกง่ายแต่ว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะนะ มันจะไม่แตกมันแตกยาก
อืม
แต่ว่าถ้าใส่ใส่เกลือเราคนก่อนแล้วก็ถ้ามันนั้นเราเอาน้ำน้ำใส่
อ๋อ
เอาเอาน้ำช่วยมันครึ่งนึงก่อนเทเหมือนอะไร
หน้านี้ครับ
เอาแต่ว่า เอามาเรื่อยๆ พอพอน้ำช่วยเห็นไหมมันจะแตกง่าย
เฮ้ยเริ่มเป็นฟองแล้ว
อ่า
เริ่มเป็นฟองแล้ว แหมนี่เกลือเนาะ
อ๋อ ไปหาเครื่อง เครื่องปั่นมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยกล้องกล้อง อยากรู้ว่าเกลือของจริงไหมเดี๋ยวตั้งให้หลวงพี่ชิม
เออแปะ แปะมึงอ่ะ
<laughs> หลวงพี่ลองชิมดิ
เห็นไหมมันแตกง่ายไหม
อ่า
แต่เราต้องทำให้มันเกลือมันให้เกลือมันละลายหมดก่อนจะง่ายแต่มันก็จะมันก็ละลายมาเองก็
อ่า เอากินโชว์ดูควัก
เฮีย
โอ้
ลองชิม
<laughs> ของจริงครับ กินแล้วไปโรงพยาบาลเลยแหละ เป็นไต
ไม่ต้องต้องคอมเมนต์เลย
โอ้แต่ว่าว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำใส่น้ำมากๆนะมันไม่มันไม่จะแตกยาก
อืม
แต่ว่าเราทำให้มัน
อ๋อมันต้องแบบ
ให้มันแตกง่ายก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะก้อนๆนะครับ
อ่า
ไม่ได้ก่อน
ใส่น้ำอีกไหม
แล้วว่าเหลวๆ
ฮะ
ใส่น้ำสักขวด
อ่ะให้ให้มันเหลวๆครับแล้วก็
ใส่น้ำใส่น้ำสี่ขวด
คนให้เกลือมัน ละลาย
สี่ขวด
อืม
น้ำไปเลยสี่ขวด
ไม่มันก็ต้องค้นแบบว่าอ๋อต้องเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มใช่ไหม
เอาน้ำมา เอาน้ำมา เอาน้ำมาครับใส่น้ำก่อน ไม่มีขวดไหม
นี่
ก็นี่ไง
อ๋อมันต้องใส่นั่นนะใส่น้ำใส่น้ำมะนาวที่หลังใช่ไหม
น้ำครับนี้
อ๋อ
เพื่อจะเพื่อจะทำให้เกลือมันแตก
อ๋อ
ถ้าใส่ใส่นี่ก่อนน่ะ ถ้าใส่ใส่นะที่มันเป็นน้ำมะนาวน้ำอะไรก่อนน่ะ
อืม
มันจะไปทำให้มันเป็นก้อน
อ๋อ
อ่า
อันนี้ต้นทุนกี่บาท
ก็
เกลือ
แต่ตังเขามันก็หลายบาทนั่นแหละ
เกลือสาม
เดี๋ยวให้ฝากร้านบ้านมึงขาย
หก เก้าสิบสอง
ฮะ เออแล้วก็จะฝากบ้านมึงขายนะ
แล้วร้านเจ๊เบลมีขายนะครับ
เออ
ติดตามได้ช่องนี้ ว่าไป
เออขายดีเทน่าเทท่า มันเพียบเลย <laughs> โอ้ลงหน้ามันเพียบเลยว่ะขายมาเดี๋ยวไปกิจการ <laughs>
ดูนี่ดูใกล้ๆ
ไม่ต้องไกลหลายมันเป็นโฟกัส
อ่ะน้ำมา มือมือตัว
นี่จากได้ที่ดิ
ไป ไปที่ไปตรงนี้ด้วยไปที่ไปที่
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ตรงบนเสาน่ะ ไฟหลอดเนี่ยมันติดอยู่นะ มันติดแม่นทุน ไฟหลอดเนี่ย
ไม่อยู่
เออ แต่มัน
โอ้
มันเสีย
เจ้มจนเลยอ่ะ
เจ็บจน ไม่ถ่ายรูปได้ดานนะมั้ง แม่งเป็นแบบเก้าศูนย์เลยแหละแบบภาพฟิล์มน่ะ อ๋อนั่งลงไปเลยเครื่องทำหัวครูบาอาจารย์แล้วก็ตบเราเอง
โอ้ตั้งนานไม่ขอ
นี่ กวักไว้ไป ลูกแววแดดดี้
วันนี้
ก็ตัวสายยางเข้ามาเลยสิตัวก็น้ำฝนเนี่ย
ก็
<laughs> มันมีสายยางอยู่ด้วยเนี่ยเอาเนี่ยเอานั่นน่ะต่อมา
สองใช่ไหม
ตัวสายยางมาเลย <laughs> เราต้องเอาลงเอาคลิปไปลง YouTube เพื่อเผยแผ่ เดี๋ยวที่นี่ดังปุ๊บมีโรงงานที่ต่อเข้ามา
เออ
<laughs> เออ
พันบัตร
แล้วแล้วที่นี่กลายเป็นแบบของโอท็อปเนาะ เออมีรายได้เข้าวัดเลยนี่ นี่ยุคเริ่มต้น
ผมว่ามันอาจจะละลายยาก
ใช่มันไอ้เกลือน่ะมัน เดี๋ยวมันแต่มันมันก็เดี๋ยวเขามีคนไปเรื่อยแต่มันก็ละลายมันดีมันก็
อืม
เพราะไอ้ไอ้ไอ้เอ็นเนี่ยสูตรมันแตกแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมันเหลือแต่เกลือเกลือมันก็เกลือก็ปล่อยละลายคนไปเรื่อย
ก็คือ นี่เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เกลือมันละลาย
ใครถามมึง
นะ
ใครถาม
ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับช่อง
เออเออเออรักจะรัก
ช่อง YouTube ผม
เออยูทูบอะไร
พี่รุนนะครับพี่รุน
ไม่ลงคลิปเลยเลยอ่ะ
อ่า
ผมนี่นิ่งเลยอย่างพี่
นี่ครับมาให้ดูเลย
ฮะ
ผมนิ่งเลย
ลงมาลงมา
ของพี่เนี่ยนั่นอยู่
เออ
โคตรลาว
ใส่สบายของข้าว
เดี๋ยวก่อนเลยมาพี่
ซีซีมึงอ่ะเออ
อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
ใส่ใส่สบายกว่ารองเท้าซีซีมึงอ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวตะบักก่อน
เออเอาเออเอาบางคนดีกว่าอันนี้มันเจ็บมือ
นี่คนนิ่ง
อันนี้ประเทศไทยนะครับแต่ดูครับ
อืม
ลาวลาวอยู่นี่
ลาวอะลาวน่ะหน้ามึงไอ้กรอกไอ้กล้วยทอด ไอ้กล้วยทอดชิบหาย
ไปเลยตะบักมันเก่าดี
ใส่น้ำมะนาวเลยไหมนี่
ตัดเท่าไหร่ล่ะตะกี้ขวด
สี่สี่แล้ว
สี่ดิ
น้ำสี่ขวดเนี่ย
โอ้ของพ่อออกละลายมาเลย
คือเอากระบอกน้อยเนี่ยทุน
ใส่เลยเนาะ ครับพี่ใส่เลยเนาะ
ฮะ เออใส่เลย
นี่ครับเป็นการตอนใส่
ใส่กี่ขวด
น้ำมะนาวครับ
ใส่ มะนาวนู่นมะกรูด
มะนาวนู่นมะกรูด
ใส่กี่ขวดเมื่อนี่
นี่น้ำสองขวดตัวนี้หว่าใช่ไหม อันนี้ขวดสามใช่ไหม
ใช่ไหมก็ถามน่ะ
นี่สามเนาะนี่
ใช่ครับ ต้องครับ ต้องเขย่าก่อนครับ เพื่อความเข้มข้น
ไม่แต่น้ำมะนาวดี
อ๋อเราพี่ชิมจะด้วยใช่ไหมเราพี่
เออ ต้มแล้ว
อ๋อนี่ชิมแล้ว
สามไม่ขวดนึงมันขวดนึง
มันจะมีรสเพิ่มแบบมันหนืดหนืดเลยนะ
อืม
ฮะ
พอใส่น้ำมะนาวไปมันหนืด
ใช่ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าน้ำมะนาวน่ะทำปฏิกิริยากับตัวสาร เอ็น เจ็ดสิบ เพราะว่าน้ำยาล้างจานมันต้องต้องต้องเหนียวใช่ไหมทุน
ใช่
มันหนืดเลย
เออ
เริ่มหนืดเลย
ผม
อ๋อไม่ไหวแล้วเว้ย
เออ
อันที่ใหญ่กว่าหาอันที่ใหญ่ก่อน
อันอย่างนี้
แน่ของพระออฟเนี่ย
นั่นน่ะ เอาคนเราไปไอ้ทีมันไปหาอีกดู
ก็
อยู่ในนั่นน่ะในในห้องชามน่ะเอาอันใหญ่มาเลย กับบัวใหญ่น่ะ
นี่อันที่สี่
น้ำสี่ขวดเนี่ย
ครับสี่
ว้าหนืดเลย
เนื้อเลยเอาล้างเลยล้างเลยล้างได้เลย
ว้าวเรียบร้อย
<laughs> ได้แล้ว เออมันมันมันทำ
พอมันเป็นกรดกรดมันไปไปทำปฏิกิริยากัน
เออมันทำเป็นกรดเป็นด่าง
เอาพี่
ทำปฏิกิริยาโอ้
โอ้มันก็สั่นคือเก่า
เอาอันที่เป็นแบบนั้นเลยเอาเป็นกระบวยเนี่ย
ยาวๆน่ะ
พอรู้ว่าทำเทียนอยู่นั่น
ฮะ
นี่แหละครับอันนี้ครับนี่ครับมันจะเดือดแล้วครับเป็นฟองนะครับนี่ สามารถใช้ได้ครับนี่
ของพี่ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยเราเริ่มนิ่มแล้ว เมื่อกี้มันน้อยนะไม่ใช่หรอกเนาะ
เริ่มเริ่มละลายแล้วนะไม่มีเสียงเสียงเกลือแล้วเนี่ย
อืม
นะครับพอเติมขวดที่ สี่ครับ อันนี้เราจะทำใช้เองนะครับเพราะว่า เป็นของที่ต้องใช้ทุกวันครับเพราะว่าวัดต้องล้างจานทุกวันครับ ถ้าซื้อก็ไม่ไหวครับ
อ่ามันมันเริ่มมีเหมือนเกี่ยวหมดแล้วมัน
นะ เออนี่เอา
เออมาทีนี้โอ้ยเมื่อย
เดี๋ยวพี่ไล่เซตกลับ
เอออะไรวะเป็นมึงอ่ะ เอาเป็นประโยชน์นะมึง
เดี๋ยวต้องพี่ลา
เห็นพระออกกับพระทูลพอ เป็นมันเป็นประโยชน์เพราะว่าวัดทำใช้เองไงเป็นสิ่งที่ดี
ใน TikTok ไล่ไม่ได้
อะไรในเฟซนั่นแหละ
คนตรงนี้เข้ากัน
เรากูจะอธิบายเอามึงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพูดเอง
นะ
เออแล้ว
ไม่มีเกลือเนาะ
อย่างนี้แหละ
คนดูผมเยอะนะ
เออ